ชีวิตคือการตระหนักรู้ธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ เราคือวิญญาณอันบริสุทธิ์ ที่จะเคลื่อนที่ผ่านความจริงเพียงหนึ่งเดียว คือวัฏจักรที่ไม่สิ้นสุด ที่จะได้มีประสบการณ์ของตัวเอง เราคือสิ่งที่ถูกสร้าง คือแก่นสารอันบริสุทธิ์ คือพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ เราคือปัจเจกของพลังงาน คือปัจเจกของแก่นสารนี้ ที่แบ่งแยกออกมาเพื่อหาประสบการณ์ชีวิตไปตามลำดับพร้อมๆกันทั้งหมด วิญญาณกำลังหาประสบการณ์ที่มันรู้จัก ผ่านความรู้สึกที่สมบูรณ์ คือการแบ่งแยกที่สิ้นสุด ห้วงแห่งการหลอมรวม คือการจดจำได้ คือการตระหนักรู้ บรรลุได้ คือรู้และมีประสบการณ์ การรู้สึกถึงมันคือสมบูรณ์ จงคิดถึงสิ่งที่เลือก เฉพาะที่มีประสบการณ์ ใช้จิตสำนึกนำร่างกายและจิตใจในเฉพาะสิ่งที่จะแสดงออก เราเป็นต้นเหตุที่เกิดขึ้นของทุกชีวิตและคือความตายด้วย การตายคือห้วงเวลาของการสร้างสรรค์อย่างมีพลัง การตระหนักรู้ตัวในปัจจุบันขณะคือการตายอย่างมีสติ คือชีวิตดำเนินต่อไปในเส้นทางใหม่ จะมีรูปกายใหม่ในสถานการณ์เดิม จนกว่าจะผ่านไปได้ ร่างกายจะสร้างชีวิตที่แตกต่างใหม่ ให้เราผ่านประสบการณ์ไปได้ ความตายคือสิ่งที่ยอดเยี่ยม ต้อนรับความตายด้วยความยินดีและความสุขที่ลึกซึ้งของคนที่จะจากไป ความตายอันสงบสุข คือช่วงเวลาอันทรงพลังของการสร้างสรรค์ เปิดประตูมหัศจรรย์ มนุษย์ที่ไม่มีสติพอที่จะรู้ได้ จึงหวาดกลัวที่จะตาย และหวาดกลัวที่จะมีชีวิต จิตเหนือสำนึกคือการสร้างมาระดับจิตวิญญาณ คือการเป็นแหล่งสร้างสรรค์สูงสุด จิตสำนึกคือประสบการณ์รู้เห็นตามความเป็นจริง เกี่ยวกับตัวเอง ถ้ามีความรู้และประสบการณ์ที่สร้างสรรค์ จะพาร่างกายไปสู่สิ่งที่เติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณ คือขยายความเป็นจริง จิตใต้สำนึกคือสร้างประสบการณ์แบบไม่มีสติ รู้เล็กน้อย ทำแบบอัตโนมัติ ร่างกายไม่สมดุล ภายใต้ระดับจิตเหนือสำนึกคือ การตระหนักรู้ว่าตัวเองไม่ใช่ร่างกาย และก็จะแยกได้แล้ว และต่อไปเส้นทางก็จะหันเหตามความเชื่อของแต่ละคน ระดับจิตสำนึก ถ้าเรามีสติก็จะเหมือนเฝ้ามอง แต่เรายึดติดกับกาย เราจะรับรู้ความรู้สึกนั้นเต็ม เหมือนเรามีชีวิต ระดับจิตใต้สำนึกคือ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น หลังความตาย ใช้เวลานานมาก ที่จะหาหนทางไปต่อ จะพบกับเหล่าดวงวิญญาณ ให้คำแนะนำ และจะเป็นวิญญาณเร่ร่อน รอการกลับมาเกิด เราไม่อาจจะตายได้ ถ้าขาดเจตจำนงของตนเอง การตายแบบไม่คาดคิด เป็นเรื่องของจิตเหนือสำนึก ที่เราไม่รู้ เป็นการตายที่มีเหตุผลทางจิตวิญญาณ เพื่อการเคลื่อนสู่ร่างกายมนุษย์ใหม่ เพื่อมีประสบการณ์ชีวิตและความเจ็บปวดใหม่ต่อไป แต่ละรูปแบบคือ ความท้าทายของจิตวิญญาณ คือของขวัญของชีวิต จะใช้ร่างกายเพื่อการหลบหนี หรือเพื่อการสร้างสรรค์ เราจะทำอะไรก็ได้ตามความปรารถนา ถ้าไม่อยากเจอความท้าทายลำพัง การอยู่โดยไร้สภาวะทรัพยากรใดๆ คือสูตรสำเร็จแห่งความสิ้นหวังไม่จบไม่สิ้น นอกจากหลีกหนี แต่ไม่สามารถหลบหนีได้แม้แต่ความตาย ความตายคือเครื่องมือสร้างสรรค์ เพื่อไปข้างหน้าไม่ใช่ถอยหลัง ชีวิตมหัศจรรย์คือมีรูปกายจะมีสันติสุขภายใน คือความเป็นจริงของชีวิตที่สมบูรณ์พร้อม คนสิ้นหวังคือคนตาบอดและปิดกั้น ต้องหยุดตัดสินตัวเองและคำตัดสินของผู้อื่นไม่มีคุณค่า ถ้ารู้ว่าตัวเองคือใคร ความคิดเกี่ยวกับความอ้างว้าง ไร้ค่า สิ้นหวัง จะหมดไป ไม่มีเหยื่อ ไม่มีชะตากรรม ลึกลงไปในหัวใจของแม่พระธรณีโลก เป็นที่วางดอกไม้แห่งชีวิตและความทรงจำ เป็นแหล่งกำเนิดวิญญาณที่ผูกไว้ทั้งหมดเป็นรูปกาย แหล่งกำเนิดของวิญญาณจะถูกดึงออกจากหัวใจของแม่พระธรณีโลก พลังงานที่เกิดขึ้น รหัสที่ควบคุม จะสั่งเจตจำนงไปที่ควอนตัม และจะเกิดเป็นวิญญาณใหม่ และรูปกายมนุษย์ การตระหนักรู้ถึงความตาย คือเราไม่ใช่ร่างกาย เราจะหลอมรวมกับแก่นแท้ และมีความจริงกับประสบการณ์ของความจริงสูงสุด และจะปลดปล่อยปัญหาไว้ที่แกนกลางของแม่พระธรณีโลก จะหลุดพ้นจากแรงดึงดูดทั้งมวล เพิ่มประสบการณ์คือเพิ่มความรู้สึกและการตระหนักรู้ที่สมบูรณ์ ทุกๆเหตุการณ์คือของขวัญและเบิกบาน จงอวยพรต่อทุกๆคน ทุกขณะทุกเหตุการณ์ ทุกเส้นทางจะพากลับบ้าน ดอกไม้แห่งความทรงจำคือศูนย์รวมพลังแห่งชีวิตนิรันดร์